สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปของจันสีกันนะคะ มีอยู่2ช่วง คือช่วงนี้จันสีขึ้นไลฟ์บ่อยมากกว่าปกตินะคะ ปกติจะเห็นขึ้น แค่2ครั้ง ตอนนี้ มีประเด็นกับจันสีเยอะเพราะจันสีออกมาฟาดเด็กหญิงกล้วย ออกมานั่นออกมานี่คือออกมากัดแทบจะทุกช่อง ที่อยู่ฝั่งสาวิตรี ก็เลยขึ้นไลฟ์บ่อยขึ้นพอมีใครพูดถึงอะไรมีเรื่องมีประเด็นอะไรยังไงจันสีก็จะเอามานินทาปากแบะปากเบี้ยวเดี๋ยวไปฟังกันนะคะมีอยู่2เรื่องที่ดิฉันสนใจแล้วอยากจะ ตอบเรียกว่าอย่าเรียกตอบโต้เลยเรียกว่าอยากจะพูดถึงเอามาพูดถึงไปฟังกันค่ะ
นะคะมันก็จะมีเหตุที่เกิดขึ้นไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นทุกคนว่านั่นมันคือเหตุอะไรนะคะมันคือเหตุที่กล้วยเนี่ย กล้วยเนี่ยเข้าไปเป็นกองเชียร์ให้กับช่องยูทูบเบอร์แต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยนะคะที่โอ้โห เป็นผู้ที่ protect ดราม่าให้กับตัวเองเนี่ยเข้าไปแต่ละช่องแต่ละช่องล่าสุดเนี่ยนะคะกล้วยเนี่ยนะคะประกาศขอให้ทุกคนเนี่ย FC ที่อยู่ในสังกัดของกล้วยเนี่ยนะคะช่วยไปดันช่องที่เป็นสายของกล้วยหน่อยอย่างเช่น ช่องไอ้รั่วช่องแต่ละช่องช่องนั้นช่องนี้ช่องนี้ช่วยกันไปดันหน่อย เพราะว่าช่องเหล่านี้ล้วนมีสาระทั้งสิ้นที่กล้วยจะต้องดัน FC ก็มีความจำเป็นไปดันถ้าใครไปดันช่องเหล่านี้ได้กล้วยจะให้อะไรคะกล้วยจะให้ของกำนันของกำนันเหล่านี้ได้มาจากไหนทุกคนรู้ไหมคะได้มาจากการที่ FC ช่วยกัน F ของกล้วยอีกทีหนึ่งเบ้อ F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 C คนนี้ช่วย F ของจากกล้วยเอ๊ะแล้วกล้วยก็เอาไปแจกช่องเหล่านี้เอ๊ะ อัดยายซื้อขนมยายแล้วใครได้ล่ะอ่ะกล้วยก็ได้สิกล้วยได้อ่ะ FC ซื้อของกับกล้วยอ่ะกล้วยได้เงินจาก FC แล้วปุ๊บกล้วยก็เอาของจาก FC เนี่ยไป support ช่องที่มาช่วยด่ากล้วยอ้าวกล้วยได้อีกแล้วได้เลยคะได้กองเชียร์จากกล้วยช่วยไปคอมเมนต์แห้งช่วยไปเป็นกำลังใจช่วยกันดันช่องให้ช่องเหล่านี้หน่อยสร้างประโยชน์ให้กับกล้วย โอ้โห FC แต่ละคนก็ชอบอยู่บางคนชอบของฟรีอยู่แล้วใครจะไม่ไปละกล้วยพูดขนาดนี้ทุกทีไม่มีใครคอมเมนต์ทีนี้ก็ไปมีไปคนคอมเมนต์ละเพราะได้ของกำนันคุณจะมีรายชื่อ random มาทันทีเลยค่ะ <laughs> มันจะมีรายชื่อ random ขึ้นมาทันทีว่าคุณเนี่ยมีการลงทะเบียนอะไรคะทุกคนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วไม่น่าเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปแล้วค่ะดิฉันเท่าที่ฉันฟังดูนะคะฉันไม่เคยเจอเนี่ยฉันอยู่มาตั้งแต่ตรงนี้นะคะเป็นระยะเวลา4 ปี4 ปีเราไม่เคยเจอเรามาเห็นณจุดนี้เลยค่ะมีการไป support นะคะถ้าเขาเรียกว่าเป็นวงแหวนก็ไปเป็นวงแหวนนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ๊ะดิฉันก็ไม่เคยเห็นยายแตนมันทำอย่างนั้นนะคะมันจะให้เราว่ายังไงคะเอ๊ะไม่เห็นยายแตนอะทีนี้
ค่ะวิธีการนำเสนอ ในคอนเทนต์ของช่องจันสี ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นตัวจันสีเองตอนดำเนินรายการไลฟ์สดนะคะหรือจะเป็นของสองสมมุติจารย์ชายหญิงสองคนคู่นั้นนะคะ เปลี่ยนไปจากช่องที่ดูเหมือน จะมีการเน้นวิเคราะห์เรื่องกฎหมายเรื่องคดีความกลายเป็นช่องที่มีความเป็น เหมือนก็สิบเหมือนรายการ คนดังนั่งแฉ รายการอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่มันเป็นก็สิบมากกว่าเป็นเมาส์มอย โดยเฉพาะวิธีการพูดน้ำเสียงท่าทางการเยาะเย้ยถักถาง และเรื่องที่หยิบยกเอามาพูดเอามาเปรียบเทียบก็เป็นอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมา มันจะออกซิกซิกแซกไปซะหน่อยหนึ่งค่ะ อย่างถ้าเราฟังดีๆเนี่ย จันสีออกมาพูดถึงว่าสาวิตรี เอาใจคือมีคนมี FC ไป F ของให้สาวิตรีเอาไปเล่นเกมเอาไปแจก สาวิตรีก็เอาไปแจกกับ FC ที่ไปสนับสนุนช่องก็คือได้หลายต่อ ถ้าเราจะมองกันนะคะแต่ก่อนคุณบอกว่าสาวิตรีเนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครเป็นคนที่คือไม่สนใจใครไม่เอาอกเอาใจช่อง รอบข้างไม่เชื่อฟังเป็นคนหัวแข็ง ดิฉันว่าจริงๆแล้วสาวิตรีมีวิธีมันก็เหมือนกับหลายๆคนที่เล่นเกมบุ้มน้อยก็เล่นเกมแบบนี้เหมือนกันเล่นเกมแจกของอะไรกันคือช่อง YouTube ควรจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับ FC ที่เข้ามาคุยด้วยโดยเฉพาะเวลาไลฟ์นะคะ หลายคนขึ้นไลฟ์ไม่ได้พูดอะไรมากขึ้นไลฟ์ก็แค่ อ่านคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกัน การไลฟ์สด มันเป็นการพูดคุยกันระหว่างเจ้าของช่องผู้ดำเนินรายการ กับ FC ที่เข้ามาฟังเข้ามาคุยด้วย คนหนึ่งใช้พูดคนหนึ่งใช้เขียน แต่ก็เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกว่าการทำคลิปเฉยๆการทำคลิปไอ้คนพูดอย่างนี้ฉันก็จะพูดไปจะไปโต้ตอบอีกทีหนึ่งก็ไปที่เขาเรียกกันว่าคอมเมนต์แห้ง คือใต้คลิปเพราะว่าเราไม่ได้โต้ตอบกันโดยตรงในขณะที่ไลฟ์มันจะโต้ตอบกันตรงนั้นคุณเขียนมาฉันอ่านแล้วฉันก็ตอบให้คุณคุยกัน ทุกช่องจะต้องมีปฏิสัมพันธ์อย่างนี้กับ FC ตัวเอง แต่จันสีมองว่า เด็กหญิงกล้วยตอนนี้เสพติด การไลฟ์มากขึ้นไลฟ์ ไปขึ้นช่องเล็กขึ้นช่องอะไร นี่อันนี้ต้องบอกตรงๆว่านี่มันเป็นการ gossip มันเป็นการไปเสือกเขานะคะ คือไป เขามีสองช่อง เขาอาจจะต้องการเหมือนช่องอีเถิกสร้างช่องให้ลูกแล้วก็เอาคลิปตัวเองไปลงเพื่อที่จะให้ยอดวิวยอดชั่วโมงการดูคลิปมันผ่านเพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ ในส่วนของสาวิตรีก็เหมือนกัน ถ้าสาวิตรีขับรถ แล้วอยากจะขึ้นไลฟ์คุยกับคนนั้นคนนี้แล้วตัวเองมักจะเปิดเพลงมันจะมีปัญหาเรื่องการ สร้างรายได้หรืออะไรมันอาจจะเป็นติดดงติดแดงอะไรอย่างนี้ไปสาวิตรีเลยไม่ใช้ช่องใหญ่ส่วนหนึ่งเพราะช่องใหญ่เป็นช่องที่ใช้ขายของค่ะ ถ้ามีการติดแดงติดเหลืองอาจจะโดนทำโทษห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามนู่นห้ามไลฟ์ห้ามอะไรไปถ้ามันเกินโควต้าหรืออาจจะถูกปิดช่องไปก็ได้เพราะฉะนั้นเป็นช่องที่ใช้ทำงานเขาก็จะพยายาม save ไว้จะพยายามไม่ให้โดนนั่นโดนนี่ถ้าไปโดนอะไรเมื่อไหร่บางทีอาจจะต้อง กลัวโดนรายงานขึ้นมาเพราะตอนนี้มีศัตรูเยอะมันอาจจะต้องมีการ เก็บซ่อนคลิปเพื่อไม่ให้โดนรายงานทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดค่ะ ทีนี้การเล่นเกมกับ FC เนี่ย ดิฉันเองดิฉันก็เล่นเกมกับ FC แต่จะไปเล่นในช่องชุมชน ก็มีเล่นเกมแจกหนังสืออะไรอย่างนี้บ้างก็แล้วแต่ถือว่าเป็นปฏิสัมพันธ์ถือว่าเป็นของขวัญที่ว่า FC มาดูเรา การที่ FC มาดูเรามาคอมเมนต์มาเป็นยอดวิวมากดไลค์ให้เป็นผลดีต่อช่องแล้วก็เป็นรายได้ของช่องดังนั้นการตอบแทนแบ่งปันตรงนี้ออกไป มันก็เป็นการสร้างสัมพันธ์กับ FC ดิฉันมองว่าปกติ ทุกช่องก็ทำแทบจะทุกช่องก็ทำแต่จันสีมาบอกว่าไม่เคยเห็น ยายแตนทำแบบนี้แน่นอนค่ะแตนเวลา ทำอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ จะไม่ทำให้ FC แต่ขายของตัวเองให้ FC ซื้อแล้วตัวเองมาแจกยูทูบเบอร์เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหม มันมีความคล้ายกันไหม ตัวเองได้ขายกาแฟได้ขายเสื้อแล้วคนที่ได้ใส่เสื้อคือโคตรเหง้าสักหลาดของตัวเองยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบกายของตัวเอง FC เป็นคนซื้อแล้วก็แจกให้คนนี้หนึ่งตัวคนนี้ยูทูบเบอร์มีกี่คนล่ะอ้าวซื้อ10ตัวแจกกันไปคนละตัว มันก็เป็นอะไรที่คล้ายๆกันก็เป็นการสนับสนุนช่องยูทูบเบอร์ให้ยังอยู่กับตัวเพราะว่าถ้าอยู่แล้วก็ได้ผลประโยชน์ได้เสื้อได้กาแฟได้นั่นได้นี่ FC ซื้อครีมของอีเถิกแจกยูทูบเบอร์มันก็มีนะคะทำไมจะไม่มี แต่เขาไม่ได้ ออกมา บอกว่าเป็นการเล่นเกมสนับสนุนกันโดยตรงดิฉันมองว่ามันไม่แปลกแต่มองว่าน้ำเสียงและสิ่งที่จันสีพูดเนี่ยมันคือความริษยาจันสี ไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากสาวิตรีแบบนี้วันนี้เห็นช่องอื่นเขาได้รับการสนับสนุนจากสาวิตรีจันสีก็เลยปรี๊แตกหรือเปล่าคะอันนี้ขออนุญาตสงสัยนะ เพราะดูอาการแล้วเนี่ยช่องจันสีตอนนี้เปลี่ยนเป็นช่อง ติฉินนินทา ช่องแฉช่องที่ กลายเป็นอะไรที่ นินทาว่าร้ายคนอื่นไปซะแล้วแต่ก่อน มาคอยจ้องว่าอุ้ยยายานอะไรได้อะไรหน่อยก็เอามานินทาหม้อกระตงหม้อกระเตี๋ยวจันสีก็เป็นเหมือนกันล่ะค่ะ แต่ฉันทำของฉันอย่างนี้ฉันจับ จุดบกพร่องจับอะไรหลายๆอย่างของนาดงดอกมาพูดตั้งนานแล้วว่าตรงนี้มันควรจะแก้ไขอย่างนี้นะตรงนี้มันไม่น่านะและเขาก็แก้ไขตามที่ฉันแนะนำจริงๆไม่ว่าจะเป็นล้างน้ำไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่าง เขาก็แก้ไข แต่ของจันสีเนี่ยจันสีไม่ได้ติเพื่อก่อนะติเพราะความริษยาติเพราะอยากได้บ้างหรือเปล่า และเดี๋ยวเสริมนิดนึงนะคะ อีเถิกเนี่ยมีกระทั่ง FC ซื้อกาแฟซื้อครีมของอีเถิกเองมอบให้อีเถิก <laughs> เขามีถึงขนาดนี้เหมือนกันจันสีต้องใจกว้างๆหน่อยอย่าคิดที่จะติติงสาวิตรีเพียงอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้ไปยกยออีเถิกไปซะแล้ว เหมือนกับแต่ก่อนด่าไอ้ไหลตอนนี้โอ้โหน้าไหลดีซะแล้ว มันก็แปลกๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่ FC ของสาวิตรี ซื้อของเพื่อให้สาวิตรีเอาไปแจกคนที่ได้ก็ชาวบ้านคนแถบนั้นเด็กๆในโรงเรียนอะไรพวกนี้ ก็เป็นการแบ่งปันเป็นการแจกแจงกันไป ดิฉันมองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นความชั่วร้ายของสาวิตรีตรงไหนที่ FC ซื้อของของสาวิตรีแล้วฝากให้สาวิตรีเอาไปแจก กลับเป็นผลดีกับชาวบ้านอนามัยก็มีคน F ของอนามัย ให้ไปแจกชาวบ้านส้มโอก็มี FC F ของให้ไปแจกชาวบ้านเหมือนกันไม่ใช่หรือ
ทุกคน มีวันหนึ่งเนี่ยนะคะ เด็กหญิงกล้วยเนี่ยนะคะได้ไปคอมเมนต์นะคะยังช่องช่องหนึ่งนะคะชื่อว่าช่องน้องโบ USA เลิศไหมคะท่านผู้ชม ไปคอมเมนต์อยู่ช่องโบ USA นี่ค่ะไปคอมเมนต์ว่ายังไงนะคะท่านผู้ชมเขาไปคอมเมนต์ว่ายังไงนะเดี๋ยวเราขอดูหน่อยซิเขาไปคอมเมนต์ว่าอย่างไร คือมีผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันไว้เกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2567 นะคะตอนนี้นะคะตอนนั้นรู้สึกว่าทางด้านอดีตของใครคนหนึ่งเนี่ยนะคะได้มีทางด้านของผู้ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นมาช่วยในการที่จะพยุงชีวิตของใครคนหนึ่งเนาะและจากนั้นมาก็มีการตั้งร้านค้าเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีแอดมินเข้าไปช่วยในการขายของจนมีช่องยูทูบเบอร์ช่องนี้นะคะ ซึ่งที่ระบุเนี่ยนะคะชื่อว่าน้อง and Family เนี่ยนะคะไปคอมเมนต์ยังช่อง YouTube ชื่อโบโบ USA โดยผู้ที่คอมเมนต์ใช้ชื่อว่าตึ๊ดๆเนี่ยนะคะลงคอมเมนต์ว่าเอาผู้หญิงแอดมินเข้าบ้าน อยู่กัน2 ต่อ 2เพื่อนหนูนะคะไปให้อาหารแพะเขาเห็นไหมคะนะคะซึ่งเมื่อผู้แจ้งได้อ่านนะคะและได้เห็นถ้อยคำดังกล่าวแล้วเกิดความไม่สบายใจเห็นไหมแสดงว่ามันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะที่มีการไปพาดพิงถึงว่าบุคคลคนนี้ไปอยู่กับทีมแอดมินถึง2 ต่อ 2นะคะแล้วมีคนเห็นใช่ไหมคะเหตุการณ์ตรงนี้เกิดจากเหตุการณ์ของช่องโบ USA ทีนี้ทางด้านของผู้แจ้งนะคะผู้แจ้ง ทางด้านของคุณยานบันตรัยนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่มีเจ้าไหนแล้วค่ะนะคะไม่มีเจ้าไหนแล้วเอาไปบอกว่าข้อความตรงนี้เป็นเท็จค่ะไหนบอกอ่านหนังสือไม่เป็นแล้วจะไปทำอย่างนี้ได้อย่างไรฉันก็ไม่เข้าใจว่าบันตรัยเนี่ยสงสัยอยู่ฝรั่งเศสมานานจนไม่ได้กลับเมืองไทยจนไม่รู้เลยว่าคนที่เขาอ่านหนังสือไม่เป็นเขาไม่มีสิทธิ์แจ้งความเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะให้คนอื่นอ่านคอมเมนต์ให้เขาฟังแม้แต่ตำรวจเนี่ยนะคะเขาแจ้งความเท็จเนี่ยนะคะตำรวจเขาก็ต้องบอกแล้วว่าคนข้างๆของคุณที่อ่านให้คุณฟังมันผิดถูกไหมแต่อันนี้มันไม่ผิดอันนี้มันตรงตัวตำรวจเขาถึงรับอะไรคะทุกคนรับลงบันทึกประจำวันให้ไงคะตามพยานหลักฐานที่เห็นบันตรายก็จะไปบิดผ้าตากสมัยนี้เขาไม่ใช้วิธีการบิดผ้าตากนะคะเขาใช้เครื่องซักผ้าถูกไหมคะนี่แหละอย่างน้อยอย่างบันตรายนี่ก็ทำให้ FC เนี่ยเมางงไปหมดเลยไปหาว่าเนี่ยพ่อเขาอ่านหนังสือไม่เป็นอ่านหนังสือไม่เป็นปุ๊บเดี๋ยวจะไปแจ้งลงบันทึกประจำวันได้อย่างไร อ้าว คนอ่านหนังสือไม่เป็น ถ้าสมมติว่าคนอ่านหนังสือไม่เป็นเนี่ยนะคะถูกละเมิดถูกอะไรคะถูกหมิ่นประมาทถูกดูหมิ่นให้อยู่ซื่อๆเหรอคะ ให้อยู่ซื่อๆติ้งสิคะติ้งติ้งสิคะให้อยู่ซื่อๆให้เป็นผู้ถูกกระทำอย่างนั้นหรือคะ ปุ่มตรงนี้ต้องกดบ่อยๆจะกดบ่อยๆไม่ได้เลย
ในเรื่องของการลงบันทึกประจำวันของอนามัยเนี่ย แล้วจันซีก็มาบอกว่า ดิฉัน เหมือนกับ ไปจับผิดอนามัยว่าไอ้ข้อความที่ให้เป็นเท็จคนอ่านหนังสือคือจันสีที่จันสีสรุปน่ะมันไม่ใช่เป้าประสงค์ของดิฉันนะคะแล้วดิฉันก็ได้พูดไปอย่างชัดเจนแต่ไม่รู้ว่าทำไมคนที่เรียนสูงอย่างจันสี ถึงพยายามจะจับประเด็นไม่ถูกแล้วไปบอกกับ FC ตัวเองว่าเหมือนดิฉันดูหมิ่นว่า อนามัยอ่านหนังสือไม่ออกคนอ่านหนังสือไม่ออกไม่มีสิทธิ์ไปลงบันทึกประจำวันเหรอมีค่ะดิฉันเองดิฉันก็พูดจุดที่ผิดก็คือว่าในการให้ถ้อยคำกับตำรวจอนามัยให้ถ้อยคำว่า เมื่อข้าพเจ้า ได้อ่านคอมเมนต์เห็นคอมเมนต์แล้วเกิดความไม่สบายใจดิฉันบอกว่าตรงนี้มันผิด ได้อ่านคุณอ่านหนังสือไม่ออกคุณจะได้อ่านได้อย่างไร คุณอาจจะรู้ถ้อยคำนั้นจากคนที่เขาอ่านออกแล้วก็มาบอกเล่ากับคุณ มาบอกคุณว่าเนี่ยสาวิตรีไปคอมเมนต์ไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นการให้ถ้อยคำของอนามัยเนี่ยในเมื่ออนามัยอ่านหนังสือไม่ออกเพราะฉะนั้นอนามัยไปให้ถ้อยคำว่าได้อ่าน มันจึงไม่ใช่ความจริง อนามัยไม่ได้อ่านเองรู้เองแต่มีคนมาบอกเล่า ดิฉันถึงสงสัยว่าอนามัยอ่านหนังสือออก แต่บอกกับคนอื่นว่าอ่านไม่ออก เพราะอนามัยไปบอกตำรวจว่าผมได้ไปอ่านคอมเมนต์อันนี้แล้วผมก็เลยไม่สบายใจ นั่นแปลว่าอนามัยโกหกพวกเรา ถ้าอนามัยไม่ได้โกหกตำรวจนะว่าได้อ่านเองจริง อนามัยโกหกพวกเราว่าอ่านหนังสือไม่ออก ดิฉันถึงบอกว่าอันเนี้ยตรงเนี้ยมันมีประเด็นตรงนี้แหละที่น่าสงสัย ถ้าอนามัยอ่านหนังสือไม่ออกแล้วไปลงบันทึกประจำวันว่า มีคนนำเรื่องนี้มาบอกข้าพเจ้าให้ได้รับรู้ข้าพเจ้าอ่านหนังสือไม่ออก แต่มีคนอ่านให้ข้าพเจ้าฟังอธิบายให้ข้าพเจ้าฟังว่าคอมเมนต์นี้คืออะไรข้าพเจ้ารู้สึกว่าตัวเองอาจจะเสียหายจากคอมเมนต์นี้ จึงมาลงบันทึกประจำวันถ้าเป็นอย่างนั้นดิฉันจะไม่ท้วงติงอะไรเลยค่ะ ที่ท้วงติงก็คือว่าเขาบอกเขาได้อ่าน แล้วเลยรู้สึกไม่สบายใจแสดงว่าอ่านเองแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองอ่าน แต่ในเมื่ออนามัยบอกกับทุกคนว่าเขาอ่านหนังสือไม่ออกเขาจะได้อ่านได้อย่างไรดิฉันติงตรงนี้ไม่ใช่ติงว่าอ่านหนังสือไม่ออกมึงไปลงบันทึกประจำวันได้อย่างไรลงบันทึกประจำวันคนเขียนคนพิมพ์คือตำรวจค่ะ เขาแค่ไปพูดว่าวันนี้วันนี้วันนี้อะไรอย่างนี้อย่างนี้ เขาไปลงบันทึกประจำวันไว้แบบนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ไปลงบันทึกประจำวัน แต่ถ้อยคำที่ให้ในประจำวันเอาอย่างเช่น เอายกตัวอย่างกรณีเชื่อมจิตที่มีการที่ หนุ่มกรรชัยไปแจ้งความกลับนั่นก็คือว่าในการแจ้งความของแม่เชื่อมจิตมันมีคำว่าทารุณกรรมเด็ก ซึ่ง สิ่งที่หนุ่มกรรชัยทำมันไม่ได้เป็นการทารุณกรรมเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าทารุณกรรมที่เข้าไปอยู่ในบันทึกประจำวันหรือในใบแจ้งความอันนั้นมันเป็นเท็จเขาจึงแจ้งความกลับ ว่า ให้ปากคำอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน กรณีที่ฉันพูดก็เหมือนกันคุณอ่านหนังสือไม่ออกแต่คุณไปให้ปากคำว่าคุณได้อ่านแล้วเข้าใจ ตรงนี้มันเป็นเท็จเพราะคุณอ่านไม่ออกคุณจะอ่านแล้วเข้าใจได้อย่างไรในเมื่อคุณอ่านหนังสือไม่ออก ไม่รู้ว่าจันสี โง่แกล้งโง่ หรืออคติหรือต้องการที่จะใส่ร้าย ถึงไปบิดว่าดิฉันมองว่าอนามัยอ่านหนังสือไม่ออกจึงไปแจ้งความไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ การให้ถ้อยคำต่อตำรวจในการแจ้งความหรือการลงบันทึกประจำวันมันต้องเป็นจริง ถ้ามีบางอย่างเป็นเท็จนั่นก็ถือว่าผิด กรณีเดียวกับเรื่องของหนุ่มกรรชัยกับเชื่อมจิตที่ดิฉันยกขึ้นมานั่นแหละ ของอนามัยก็เหมือนกันอนามัยอ่านหนังสือไม่ออกแต่ไปบอกกับตำรวจว่าผมได้อ่าน แล้วเลยไม่สบายใจ มึงจะได้อ่านได้ยังไงมึงจะอ่านได้ยังไงในเมื่อมึงอ่านหนังสือไม่ออกตรงนี้เป็นเท็จค่ะ เขาอาจจะเท็จกับตำรวจหรือไม่ก็เท็จกับพวกเรา เพราะดูแล้วจริงๆแล้วอนามัยอ่านออกเขียนได้พอสมควรทีเดียว จากที่จับสังเกตมาหลายๆครั้ง บางคอมเมนต์อนามัยแสดงอาการหัวเสียแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา อนามัยเห็นบางคอมเมนต์ อนามัยถึงสั่งแอดมินว่าให้ลบทิ้งไปเลย นั่นคืออนามัยรู้ว่าไอ้คำที่บางคอมเมนต์มันเขียนมานั้นมันไม่ดี หลายครั้งที่อนามัยออกอาการแบบนี้ค่ะ แล้วหลายครั้ง ช่วงหลังๆถี่มากจันสีก็ออกอาการ บิดเบือน ไม่ต่างกับอนามัยเท่าไหร่ถึงว่าไปเชียร์กันประจำ อ๋อแล้วที่จะเสริมอีกนิดนึงนะคะ ที่จันสีออกมาเรียกร้อง จะเอาหลักฐานจากดิฉันเรื่องลบคลิปไม่ลบคลิปอะไรนั่นน่ะดิฉันตอบอย่างนี้นะคะ ฉันตอบหนูนา ผัวเมียสวนยาง แล้วก็ MI6 หมายความว่ายังไงรู้ไหมคะ ตอนนั้นที่จันสีเรียกร้องเรื่องหลักฐานเรื่องหมุดเรื่องอะไรให้ดิฉันเอามาพอดิฉันเอาหลักฐานมาให้เห็นจะ MI6 ก็บอกว่านี่มันเป็นการขูดมีในกอไปขูด จากมหกลายเป็นมท คือถ้าเอาหลักฐานปุ๊บคุณก็บิดไปทางอื่นเพราะฉะนั้น ดิฉันก็ MI6 ค่ะ หนูนาเพราะอะไรหนูนาเองไอ้เรื่องคลิปติดเหลือง แล้วมากล่าวหาดิฉันว่าดิฉันเรียกร้องอยากจะให้ เอาคลิปนั้นกลับคืนมา หนูนาก็เลย ไม่เอากลับคืนมาดิฉันก็เลยบอกว่างั้นก็เอาหลักฐานมาดูซิว่าติดเหลืองจริงๆเพราะหนูนาเริ่มก่อนดิฉันถึงถามหลักฐานกับหนูนาว่าติดเหลืองจริงเหรอเอามาดูหน่อย เพราะตัวเองไปบิดว่าดิฉันอยากจะให้เอาคลิปนั้นกลับคืนดิฉันบอกกับหนูนาว่า ไม่จำเป็นคุณจะลบคุณจะซ่อนคุณจะอะไรเรามีตัวที่ดูดไว้แล้วเพราะฉะนั้นพร้อมที่จะเอาออกมาเล่นเอาออกมาแซะได้ทุกเมื่อ กับผัวเมียสวนยางเพราะอะไร สอคนหนึ่งอู้กูมีหลักฐานเต็มคาราเบลกูมีตัวจริงแต่กูไม่โชว์ เหมือนกันค่ะดิฉันจะใช้เทคนิคของสามคนนี้เหมือนกัน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเอาหลักฐานให้พวกคุณดูถ้าพวกคุณ ไม่พร้อมเปิดใจที่จะเชื่อในหลักฐานที่เห็น